สวัสดีครับพี่น้องของผมนะครับพี่น้องผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นของผมนะครับ ก็ภาษาเด็กวัดก็ต้องพูดแบบนี้นะครับผมก็เคยเป็นเด็กวัดมาทั้งวัดป่าแล้วก็วัดแบบปกตินะครับ เข้าเรื่องนะครับคลิป12ราศีนะครับผมจะเจาะดาวประจำตัวของราศีนั้นๆแล้วก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเหตุการณ์ณช่วงนี้จนถึงปลายปี63เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับท่านนะครับดีร้ายต้องทำอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไร ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือว่าตามหลักสถิตินะครับที่เคยเกิดขึ้นจริงแล้วเก็บสะสมไว้แล้วก็มาบอกเล่าให้ท่านฟังนะครับหลายราศีที่ผมดูไปนะครับมีคอมเมนต์กลับมาหาผมนะครับทางไลน์บอกว่าค่อนข้างจะตรง แล้วก็มันค่อนข้างจะจับต้องได้กับคำพยากรณ์นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับทุกครั้งที่ผมจะพยากรณ์ผมจะเช็คแล้วเช็คอีกผมจะเอาภาษาโหราศาสตร์ไทยภาษาหมอดูทิ้งไปแต่ผมจะเอาภาษาแบบคนปกติแบบที่จับต้องได้เหตุการณ์ที่จับต้องได้มาบอกกับท่านเพราะฉะนั้นคลิปผมส่วนใหญ่มันจะสั้นมากนะครับมันจะไม่ถึงเป็นชั่วโมงไม่ถึงเป็น 10-20 นาทีเพราะว่าผมจะเอาเนื้อมาให้ท่านเลยจากประสบการณ์ของผมนี่แหละนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องนะครับราศีนี้เป็นราศีของคนราศีกุมราศีกุมมีดาวราหูลุ่มหลงมัวเมาให้ทายราหูนะครับ เป็นเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของท่านนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีกุมลองสังเกตชีวิตของตัวเองนะครับ ผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับทั้งดีทั้งร้ายดีทั้งร้ายมันจะพลิกไปพลิกมาอย่างนี้นะครับขึ้นไม่สุดลงไม่สุดนะครับความโชคดีของคนราศีกุมนั่นคือมีโชคแบบฟลุกฟลุกตลอดเวลานะครับก็โชคดีเรื่องนี้นะครับแต่ว่าคนราศีกุมเมื่อไรก็แล้วแต่ที่ดวงท่านตกแล้วท่านไปยุ่งในเรื่องของการพนันเรื่องของความเสี่ยงนะครับพอท่านอยู่นะครับเพื่อนท่านจะซีขนาดไหนที่เคยช่วยเหลือกันเวลาท่านดวงตกนะครับชาวราศีกุมจะไม่มีใครช่วยท่านได้เลยนอกจากในพื้นดวงของท่านนะครับดวงแข็งจริงๆท่านถึงจะเอาตัวรอดได้นะครับ มาฟังกันเลยนะครับตั้งแต่วันที่ท่านดูคลิปนี้นะครับจนถึงปลายปี63ท่านจะเจออะไรบ้างนะครับมาเริ่มตั้งแต่วันที่ท่านเห็นคลิปนี้เลยนะครับจนถึงวันที่3สิงหาคมนะครับ ท่านจะปั่นป่วนเรื่องการเงินมากนะครับเดี๋ยวจะมีคนมายืมเงินท่านแล้วท่านจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าคนคนนั้นแทบจะเหมือนคนในครอบครัวเป็นเพื่อนสนิทนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทางได้คืนเพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้ใครยืมตังค์เด็ดขาดใจแข็งไว้นะครับอย่าใจอ่อนช่วยคนได้ ยามเขาลำบากแต่นั่นเราต้องมีนะครับแต่ช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีอย่าไปช่วยใครนะครับคนราศีกุมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยจะบอกให้ เกือบ18 เดือนแล้วนะครับที่ชาวราศีกุมเจอสภาวะปัญหาของตัวเองปัญหาของผู้อื่นปัญหาในครอบครัวปัญหาของลูกเต้าลูกหลานใครที่มีลูกนะครับก็จะมีปัญหาของลูกเต้าลูกหลานใครที่มีลูกหลานโตแล้วท่านก็จะมีปัญหาลูกหลานสร้างปัญหามาให้ท่านนี่คือชาวราศีกุมนะครับอย่าลืมนะครับตั้งแต่วันที่ท่านดูคลิปนี้จนถึงวันที่3สิงหาท่านจะมีปัญหาการเงินแบบปั่นป่วนเลยนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากวันที่3สิงหาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกันต่อนะครับหลังจากวันที่3สิงหานะครับถึงวันที่2กันยายนนะครับชาวราศีกุมท่านจะต้องระวังเรื่องกาเมสุมิจฉานะครับท่านจะต้องระวังให้ดีเพราะช่วงนี้ท่านจะเนื้อหอมมากใครๆก็หลงท่านนะครับโดยเฉพาะอิสตรีท่านจะต้องระวังไว้เพราะมันมาชั่วพักชั่วคราวและจะทำให้ท่านเสียทั้งเงินเสียทั้งชื่อเสียงเสียทั้งครอบครัวนะครับจนถึงช่วงของต้นเดือนกันยาระวังไว้ให้ดีนะครับอย่าปล่อยใจไปกับกามอารมณ์เด็ดขาดนะครับท่านซวยแน่นอนนะครับ หลังจากวันที่3ธันวาไปแล้วนะครับจนถึงวันที่17กันยานะครับหลังจากวันที่3กันยาไปแล้วนะครับจนถึงวันที่17กันยาสิ่งที่ชาวราศีกุมต้องระมัดระวังนั่นคือเพื่อนของท่านญาติพี่น้องของท่านนะครับจะสร้างปัญหาความขัดแย้งให้ท่านนะครับ ถ้าท่านออกนอกบ้านไปสังสรรค์ขากลับบ้านท่านระวังจะเจอตำรวจเพื่อนท่านจะเฮฮาอย่างไรชาวราศีกุมต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี ไปเฮฮากับเขากลับบ้านลำบากแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะต้องติดล็อกหันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวาท่านจะเจอแต่ปัญหานะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดช่วงนี้ระวังตำรวจให้ดีนะครับใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วๆผาดโผนช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุให้ดีเพราะว่าความเสี่ยงใกล้ตัวท่านมากนะครับสำหรับชาวราศีกุมณช่วงนี้นะครับและณช่วงนี้นะครับจนถึงปลายเดือนกันยาเลยนะครับชาวราศีกุมท่านจะเจอกับการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของเพื่อนสนิทญาติสนิทคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับท่านต้องระวัง อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระวังชาวราศีกุมนั่นคือช่วงระหว่างช่องท้องนะครับใครที่ปวดท้องบ่อยๆมันไปหาหมอได้เลยนะครับใครที่ปวดท้องแบบตืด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 ระวังไส้ติ่งเพราะว่าณช่วงนี้ครับท่านจะมีปัญหาทางช่องท้องนะครับระวังไว้ด้วยนะครับชาวราศีกุมตั้งแต่วันที่10กันยานะครับ ท่านนับวันที่11กันยาเป็นวันที่1นะครับ ท่านนับไปทั้งหมดปีกว่าๆก็ได้นะครับผมจะบอกให้นะครับหรือว่า18เดือนก็ได้นะครับ ดาวประจำตัวท่านจะย้ายนะครับไปสู่ราศีพฤษภเป็นราศีที่เกี่ยวกับการเงิน ของดวงเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่กันยาไปนะครับจนถึงปลายปีเลยนะครับชาวราศีกุม ขยันหาเงินยิ่งขยันยิ่งดีนะครับแต่ระวังเรื่องลุ่มหลงมัวเมากับอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของความสวยความงามนะครับท่านผู้หญิงจะหมดเงินในเรื่องของความสวยความงามท่านผู้ชายนะครับจะหมดเงินไปกับเรื่องกามารมณ์กามารมณ์นี่ไม่ได้หมายความว่าไปชอบเพศตรงข้ามนะครับกามารมณ์คืออยากได้อะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็ คือตัวเองอยากไปหามาให้ได้นะครับกามารมณ์ก็แปลได้หลายแบบนะครับชาวราศีกุมช่วงนี้ขยันหาขยันใช้นะครับตั้งแต่วันที่10กันยายนเป็นต้นไป ถ้าเก็บได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับถ้าเก็บไม่ได้ก็ถือว่าโชคร้ายไปแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้กำลังใจชาวราศีกุมคือณ ปีกว่าๆเป็นต้นไปหลังจากนี้นะครับเอาแค่ถึงปลายปีนี้แหละนะครับเพราะคลิปนี้ถึงแค่ปลายปีท่านจะเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นดีใจด้วยกับตรงนี้นะครับขยันไว้เยอะๆชาวราศีกุมแล้วจะดีมากนะครับและตั้งแต่วันที่16นะครับ16พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่17ธันวานะครับชาวราศีกุมจะต้องระวังเรื่องการเดินทางการขับรถนะครับตรวจเช็คหม้อน้ำตรวจลมยางให้ดีนะครับฟืนไฟในบ้านระมัดระวังไว้นะครับโดยเฉพาะจิตใจตัวเองที่โลเลไม่แน่นอน1เดือนเต็มๆนะครับท่านจะต้องระวังไว้นะครับและหลังจากนี้ไปนะครับจนถึงวันที่31ธันวาคม พ.ศ. 2563 นี้นะครับชาวราศีกุมก็ปลอดและไม่มีอะไรนะครับขยันไว้เก็บตังค์เยอะๆเพราะว่าช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์มากในการหาเงินนะครับใครเห็นใครก็รักท่านนะครับท่านมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นคนมีเสน่ห์ไปไหนใครๆก็รักนะครับหาเงินก็ง่ายหาเงินก็คล่องไปพูดอะไรกับใครก็มีแต่คนเชื่อนะครับใช้เสน่ห์แบบนี้นะครับสร้างตัวเอง เพื่องานเพื่อเงินเพื่อตัวเองนะครับความลุ่มหลงมัวเมาทั้งหมดท่านก็จะมีมาด้วยเกิน 50% เพราะฉะนั้นถ้าคิดได้ตัดได้มุ่งเรื่องทำหากินชาวราศีกุมก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับชาวราศีกุมในคลิปเจาะดาวประจำตัวของท่านจนถึงปลายปีนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับใครจะกดไลค์กดติดตามเชิญตามสะดวกเลยนะครับไม่กดก็ไม่ว่ากันเพราะเราคือเพื่อนพี่น้องกันนะครับพี่ป๊อปชวลันบัณฑิตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ